คาร์ล ยุงเป็นจิตแพทย์ชาวสวิส และเป็นผู้ก่อตั้งสิ่งที่เรารู้จักกันในนามจิตวิทยาวิเคราะห์ หรือ Analytical Psychology เขาเกิดในปี 1875 และเริ่มต้นอาชีพด้วยการทำงานอย่างใกล้ชิดกับซิกมุนด์ ฟรอยด์ผู้ก่อตั้งจิตวิเคราะห์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ยุงกลับเลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่าง ในขณะที่ฟรอยด์เชื่อว่าการกระทำส่วนใหญ่ของเรามาจากความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องเพศ ยุงกลับรู้สึกว่าจิตใจนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก เขาเชื่อว่าการที่จะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เราต้องมองว่าจิตใจนั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร หรือสิ่งที่เขาเรียกว่าไซคี ส่วนบนสุดคือจิตสำนึกหรือ conscious mind ซึ่งก็คือความคิด ความรู้สึก และการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของคุณ ถัดลงมาคือ จิตไร้สำนึกส่วนบุคคลของคุณ ซึ่งเป็นความทรงจำ อารมณ์ และประสบการณ์ที่คุณลืมเลือนหรือกดทับไว้ แต่มันยังคงส่งผลต่อการใช้ชีวิตของคุณ และลึกลงไปอีก คือสิ่งที่ยุงเรียกว่า จิตไร้สำนึกร่วม หรือ collective unconscious สิ่งนี้ไม่ได้ถูกหล่อหลอมจากชีวิตส่วนตัวของคุณ แต่มาจากประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกัน ข้างในนั้นมีแบบแผนสากลที่เรียกว่าต้นแบบ หรือ archetypes เช่น วีรบุรุษ ผู้เป็นแม่ ปราชญ์ชรา หรือผู้สร้างกลลวง นี่คือตัวละครที่เราเห็นในตำนานและเรื่องเล่าในทุกวัฒนธรรม และยุงเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อาศัยอยู่ในตัวเราทุกคนเช่นกัน ในฐานะความเป็นไปได้ ยุงยังพูดถึง persona หรือหน้ากากที่เราสวมใส่เพื่อเข้ากับโลก มันคือวิธีที่เราแสดงออกในที่สาธารณะ ที่ทำงาน หรือต่อหน้าคนที่เราอยากให้ประทับใจ แต่เบื้องหลังหน้ากากนั้นมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่กว่านั้น คือสิ่งที่เรามักหลีกเลี่ยง เขาเรียกสิ่งนี้ว่าเงา หรือด้านมืดในตัวเราที่เราถูกบอกไม่ให้แสดงออกมา นี่อาจเป็นความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา หรือแม้แต่คุณสมบัติอย่างความทะเยอทะยาน หรือความปรารถนา หลายส่วนเหล่านี้ถูกกดทับไว้ตั้งแต่เรายังเด็ก ไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะโลกรอบข้างบอกเราว่ามันไม่เป็นที่ยอมรับ แต่การซ่อนมันไว้ไม่ได้ทำให้มันหายไป มันยังคงอยู่ในตัวเรา และถ้าเราไม่เผชิญหน้ากับมัน มันก็จะกำหนดชีวิตเราจากเบื้องหลัง ยุงเชื่อว่าการที่เราจะเติบโตในฐานะคนคนหนึ่งได้ เราต้องหันกลับไปเผชิญหน้ากับเงา เราต้องเข้าใจมัน ยอมรับมัน และค่อยๆนำมันออกมาสู่แสงสว่าง นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าการทำงานกับเงา หรือ shadow work มันไม่ใช่การพยายามสมบูรณ์แบบ แต่คือการกลายเป็นคนที่สมบูรณ์ ณ จุดศูนย์กลางของทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่ยุงเรียกว่า ตัวตนที่แท้จริง หรือ the self ซึ่งเป็นภาพรวมทั้งหมดของคุณ ทั้งจิตสำนึกและจิตไร้สำนึก และการเดินทางไปสู่การเป็นตัวตนของคุณเอง เขาเรียกว่า กระบวนการการกลายเป็นตัวของตัวเอง หรือ individuation ในวิดีโอนี้เราจะนำคุณไปทีละขั้นตอนในการทำงานกับเงา เพื่อที่คุณจะได้เผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อแก้ไขตัวเอง แต่เพื่อรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ 1 ระบุเงาของคุณ ยุงกล่าวว่า ตราบใดที่คุณยังไม่ทำให้สิ่งที่อยู่ในจิตไร้สำนึกกลายเป็นจิตสำนึก มันจะกำกับชีวิตคุณ และคุณจะเรียกมันว่า โชคชะตา อย่างที่เราเพิ่งเรียนรู้ไป ยุงอธิบายว่า เงาคือส่วนหนึ่งของตัวคุณที่คุณมักจะเพิกเฉยหรือปฏิเสธ มันรวมถึงคุณสมบัติที่คุณละอาย สิ่งที่คุณไม่อยากให้คนอื่นเห็น หรือส่วนต่างๆของตัวคุณที่คุณถูกบอกว่า ผิด หรือไม่ดี สิ่งเหล่านี้อาจเป็นความโกรธ ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัว หรือความไม่มั่นคง แต่เงาไม่ได้มีแค่ด้านลบ มันยังรวมถึงความอ่อนไหว ความคิดสร้างสรรค์ หรือความต้องการความรักของคุณ สิ่งที่อาจถูกปฏิเสธ หรือปิดกั้นเมื่อคุณโตขึ้น เมื่อคุณซ่อนส่วนเหล่านี้ไว้กับตัวเอง มันไม่ได้หายไป มันแค่เลื่อนเข้าไปอยู่เบื้องหลัง เข้าไปในจิตไร้สำนึก และเริ่มแสดงตัวออกมาในทางอื่น คุณอาจสังเกตเห็นว่าตัวเองถูกกระตุ้นได้ง่าย มีปฏิกิริยาเกินจริง ตัดสินคนอื่นอย่างรุนแรง หรือรู้สึกตั้งป้อมปกป้องตัวเองโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน หนึ่งในวิธีที่พบบ่อยที่สุดที่เงาแสดงตัวออกมาคือการฉายภาพ หมายความว่า คุณเห็นสิ่งที่คุณไม่อยากเห็นในตัวเองในคนอื่น เช่น ถ้าคุณหงุดหงิดมากกับคนที่ชอบอวด ก็อาจเป็นเพราะคุณฝังกลบความปรารถนาที่จะเป็นที่สนใจหรือชื่นชมของตัวเองไว้ หรือถ้าความขี้เกียจของใครบางคนทำให้คุณหงุดหงิดมาก ก็อาจเป็นเพราะคุณกลัวการเป็นคนไร้ประสิทธิภาพ หรือขี้เกียจซะเอง วิธีที่ดีในการสังเกตเงาของคุณคือ การใส่ใจในสิ่งที่ทำให้คุณหงุดหงิด หรือถูกกระตุ้นในตัวคนอื่น ถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงตัดสินคนคนนี้ มีส่วนไหนในตัวฉันที่เป็นแบบนั้นบ้างไหมแม้ว่าฉันจะไม่อยากยอมรับ อีกแบบฝึกหัดที่เป็นประโยชน์คือ ลองจินตนาการพาดหัวข่าวที่บอกว่า สิ่งที่แย่ที่สุดเกี่ยวกับตัวคุณ มันจะเขียนว่าอะไร คุณสมบัติอะไรที่คุณจะอับอายหากคนอื่นได้อ่าน บางทีมันอาจจะบอกว่า คุณเห็นแก่ตัว ไม่มั่นคง เสแสร้ง ขี้เกียจ หรือเรียกร้องความสนใจ ไม่ว่าอะไรจะผุดขึ้นมาในใจ นั่นแหละคือส่วนหนึ่งของเงาของคุณ และยิ่งมันรบกวนใจคุณเท่าไหร่ ก็ยิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมองมันอย่างตรงไปตรงมา ยุงเชื่อว่าความฝันของคุณสามารถเปิดเผยเงาได้ เนื่องจากเงาอาศัยอยู่ในจิตไร้สำนึก มันจึงมักปรากฏในความฝันในเชิงสัญลักษณ์ เช่น คนแปลกหน้า ร่างมืด สัตว์ประหลาด หรือบางสิ่งที่รู้สึกไม่คุ้นเคย ถ้าความฝันนั้นรุนแรงหรือทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ มันอาจกำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ถามว่า ภาพนี้กำลังแสดงอะไรเกี่ยวกับตัวฉันให้ฉันเห็น วิธีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในการเริ่มต้นงานนี้คือ การบันทึกเงาของคุณ ในแต่ละวัน เขียนช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีปฏิกิริยาตอบสนอง ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเจ็บปวด อิจฉา โกรธ หรือตัดสินคนอื่น แล้วถามตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกอย่างไร ทำไมเรื่องนี้จึงส่งผลกระทบกับฉันมาก ส่วนไหนของตัวฉันที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในตอนแรกคำตอบของคุณอาจจะตื้นเขินหรือสับสน แต่ยิ่งคุณเขียนมากเท่าไหร่ ทุกอย่างก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตเห็นแพทเทิร์น คุณจะเริ่มเข้าใจว่าส่วนไหนของตัวเองที่คุณผลักไสมาโดยตลอด และเมื่อเวลาผ่านไป ส่วนเหล่านั้นก็จะไม่น่ากลัวอีกต่อไป เมื่อคุณมองเห็นเงาของคุณชัดเจน คุณก็สามารถทำงานกับมันได้แทนที่จะวิ่งหนี มันไม่ใช่การแก้ไขตัวเอง แต่เป็นการเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ นั่นคือจุดที่การเติบโตที่แท้จริงเริ่มต้น
ขั้นตอนที่ 2 ยอมรับด้านมืดของคุณโดยไม่ตัดสิน ในคำพูดของคาร์ล ยุง สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการยอมรับตัวเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณเริ่มเห็นส่วนที่ซ่อนอยู่ของตัวเอง ความอิจฉา ความโกรธ ความหยิ่งทะนง ความไม่มั่นคง ขั้นตอนต่อไปคือการยอมรับมัน และนี่คือจุดที่หลายคนติดอยู่ ตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนให้แสดงแต่ด้านดีของเรา จงสุภาพ จงมั่นใจ จงใจดี อย่าโกรธ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าแสดงความอ่อนแอ และข้อความเหล่านี้ก็มาจากทุกคนทุกแห่ง เพื่อน ครอบครัว โรงเรียน ศาสนา สังคม และอื่นๆ อีกมากมาย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อเราสังเกตเห็นบางสิ่งที่มืดมนในตัวเรา สัญชาตญาณแรกของเราคือการผลักไสมันออกไป หรือซ่อนมันไว้ แต่ยุงเชื่อในสิ่งที่แตกต่างออกไป เขาเชื่อว่าการเยียวยาที่แท้จริง เริ่มนั่นไม่ใช่ด้วยการวิ่งหนีจากเงา แต่ด้วยการหันไปเผชิญหน้ากับมันอย่างตรงไปตรงมา ส่วนที่อึดอัดเหล่านั้น ที่คุณถูกบอกให้ไม่แสดงออกมา มันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของคุณ และหากไม่มีมัน คุณจะรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปอยู่เสมอ เพื่อที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์ คุณต้องหยุดเสแสร้งว่าความมืดมนของคุณไม่มีอยู่จริง ดังนั้น ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเองรู้สึกอิจฉา โกรธ หรือเรียกร้องความสนใจ มันก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันแค่หมายความว่าคุณเป็นมนุษย์ ยุงกล่าวว่า เงาของคุณไม่ใช่ศัตรู มันเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่รอคอยที่จะถูกมองเห็น ที่จะได้รับการรับฟังและทำความเข้าใจ แล้วคุณจะเริ่มยอมรับมันได้อย่างไร วิธีอ่อนโยนวิธีหนึ่งคือการเขียนจดหมายถึงเงาของคุณ เขียนราวกับว่าคุณกำลังพูดกับเพื่อน ด้วยความอ่อนโยน ไม่ตัดสิน คุณอาจเขียนอะไรทำนองนี้ ฉันเห็นเธอนะ ฉันรู้ว่าบางครั้งเธอรู้สึกไม่มั่นคง ฉันรู้ว่าเธอโกรธ ฉันรู้ว่าเธออยากเป็นที่สนใจ และนั่นก็ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปแล้ว ปล่อยให้คำพูดของคุณซื่อสัตย์ อย่าพยายามแก้ไขอะไร หรือทำให้มันฟังดูดี แค่ปล่อยให้มันไหลออกมา ปล่อยให้ความจริงปรากฏ และเมื่อคุณเขียนเสร็จ ใช้เวลาสักครู่อ่านสิ่งที่คุณเขียน ไม่ใช่ด้วยความละอาย แต่ด้วยความเมตตา คุณไม่ได้เขียนสิ่งนี้เพื่อแก้ไขเงาของคุณ คุณกำลังเขียนมันเพื่อทำความเข้าใจมัน และความเข้าใจนั้น คือสิ่งที่สร้างพื้นที่สำหรับการเยียวยา ทีนี้นี่อาจจะดูเหมือนเป็นขั้นตอนเล็กๆในการเดินทาง แต่ตามจริงแล้ว การยอมรับเงาของคุณ เป็นส่วนที่ยากที่สุดส่วนหนึ่ง ในความเป็นจริง มันก็เป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดด้วย เพราะทันทีที่คุณได้พบกับส่วนที่ซ่อนเร้นเหล่านี้โดยปราศจากความละอาย พวกมันก็จะเริ่มสูญเสียอำนาจที่มีต่อคุณ ไม่มีอะไรเหลือให้ซ่อน ไม่มีอะไรเหลือให้กลัว และในพื้นที่นั้น ในที่สุด คุณก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยปราศจากความรู้สึกผิด
ขั้นตอนที่ 3 ตามรอยที่มา ตามที่คาร์ล ยุงกล่าว ด้านเงาของเราถือกำเนิดขึ้นในวินาทีที่เราถูกบอกว่าบางส่วนของเราไม่โอเค ยุงและฟรอยด์ต่างก็เชื่อว่าวัยเด็กเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา มันเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มเข้าใจโลก และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราเริ่มเข้าใจตัวเอง ฟรอยด์ถึงกับกล่าวว่า เด็กคือบิดาของผู้ใหญ่ หมายความว่าตัวตนที่เราเติบโตขึ้นมานั้น ถูกหล่อหลอมโดยตัวตนของเราในวัยเด็ก พวกเขายังเชื่อด้วยว่าความยากลำบากหลายอย่างของเราในวัยผู้ใหญ่ มาจากช่วงปีแรก ๆ เหล่านั้น ความกลัวที่เราแบกรับ ส่วนต่างๆของตัวเราที่เราพยายามซ่อน ส่วนใหญ่มันเริ่มต้นในวัยเด็ก นั่นคือเหตุผลว่าทำไม หากคุณกำลังพยายามทำความเข้าใจเงาของคุณ หรือส่วนที่ซ่อนเร้น หรือถูกปฏิเสธของตัวคุณ คุณต้องมองย้อนกลับไปในอดีตของคุณ คุณต้องกลับไปสู่จุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ลองคิดดูสิ บางทีตอนที่คุณเป็นเด็ก คุณอาจถูกบอกว่าอย่าร้องไห้ คุณจึงเรียนรู้ที่จะเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเอง หรือบางทีอาจมีคนล้อเลียนคุณที่อ่อนไหวเกินไป เงียบเกินไป หรือขี้เล่นเกินไป และคุณก็ตัดสินใจซ่อนส่วนนั้นของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการเจ็บปวด
นี่คือจุดเริ่มต้นของเงา คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณแค่พยายามปกป้องตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป การซ่อนเร้นนี้ก็กลายเป็นนิสัย และเมื่อคุณโตขึ้น ส่วนที่ซ่อนไว้นั้นก็ไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่กับคุณ คอยกำหนดทางเลือก ความคิด และวิธีที่คุณมองตัวเองอย่างเงียบๆ ยุงเชื่อว่าการเยียวยาเริ่มต้นเมื่อเราหยุดซ่อนส่วนเหล่านี้ และเริ่มยอมรับมัน และในการทำเช่นนั้น เราต้องตามรอยมันกลับไปยังแหล่งที่มาของมัน ถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าส่วนนี้ของฉันไม่โอเคคือเมื่อไหร่ ใครเป็นคนบอกฉันแบบนั้น ตอนนั้นฉันรู้สึกอย่างไร และบางทีคำถามที่สำคัญที่สุดคือทำไมฉันถึงเลือกที่จะซ่อนมันไว้ คำถามเหล่านี้อาจรู้สึกหนักอึ่ง แต่มันช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องราวของตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจมันแล้ว คุณก็สามารถเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ เมื่อคุณเห็นชัดว่าทำไมคุณถึงซ่อนมันมาตลอด คุณก็จะเห็นด้วยว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำมันต่อไป คุณเริ่มรู้สึกเบาลงเล็กน้อย คุณเริ่มไว้ใจตัวเองมากขึ้น และค่อยๆเป็นตัวตนที่คุณเป็นจริง ไม่ใช่แค่เวอร์ชั่นที่โลกเรียกร้องให้คุณเป็น ดังนั้น หากคุณอยู่บนเส้นทางแห่งการเยียวยา จงเริ่มต้นจากการมองย้อนกลับไป และอย่ามองย้อนกลับไปด้วยความโกรธ จงไปอย่างอ่อนโยน จงซื่อสัตย์ เพราะเรื่องราวเงาของคุณไม่ได้เริ่มต้นในวันนี้ แต่เรื่องราวอิสรภาพของคุณสามารถเริ่มต้นได้
ขั้นตอนที่ 4 พูดคุยกับเงาของคุณ ยุงเคยเขียนไว้ว่า การเผชิญหน้าคนคนหนึ่งกับเงาของเขา คือการแสดงให้เขาเห็นแสงสว่างของตัวเอง ตอนนี้เมื่อคุณเริ่มเห็นเงาของคุณ และเริ่มยอมรับมันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการพูดคุยกับมัน ยุงเรียกกระบวนการนี้ว่า การจินตนาการเชิงรุก หรือ active imagination มันเป็นการฝึกฝนง่ายๆ ที่คุณพูดคุยกับจิตไร้สำนึกของคุณอย่างตั้งใจ โดยเฉพาะส่วนที่ปกติแล้วจะเงียบ ยุงไม่เชื่อว่า เงาเป็นเพียงมุมมืดในบุคลิกของคุณที่นั่งเงียบๆ เขาเชื่อว่ามันมีบางอย่างจะพูด มันอยากให้มีคนได้ยิน มันอยากให้มีคนมองเห็น และเหนือสิ่งอื่นใด มันอยากให้มีคนเข้าใจ ลองคิดดูสิ ความโกรธที่คุณคอยกดไว้ จริงๆ แล้วอาจกำลังพยายามปกป้องคุณ ความอิจฉาที่คุณรู้สึก อาจกำลังแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างลับๆ แม้แต่ความกลัวของคุณ แม้จะหนักอึดอัด อาจปรากฏตัวขึ้นเพื่อรักษาความปลอดภัยให้คุณ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ทำงานต่อต้านคุณเสมอไป บางครั้งมันกำลังพยายามช่วยคุณ แต่วิธีเดียวที่จะเข้าใจมันคือการรับฟังแทนที่จะผลักไส แล้วคุณจะทำอย่างไร เริ่มต้นด้วยการหาที่เงียบๆ นั่งลง หลับตา และหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สัก2-3ครั้ง จากนั้นจินตนาการถึงเงาของคุณในฐานะบุคคล ไม่จำเป็นต้องดูเหมือนคุณ อาจปรากฏเป็นคนแปลกหน้า เด็ก สัตว์ หรือแม้แต่รูปร่างที่คลุมเครือ ไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นมา ก็ปล่อยให้มันเป็นไป อย่าคิดมาก ตอนนี้เข้าไปหาภาพนี้อย่างอ่อนโยน เหมือนที่คุณทำกับเพื่อนเก่า ถามคำถามง่ายๆ เช่น เธอกำลังพยายามปกป้องฉันจากอะไร หรือเธออยากให้ฉันรู้อะไร จากนั้น รับฟัง อย่าเร่งรัด หรือพยายามเค้นคำตอบ เงาของคุณอาจตอบกลับด้วยคำพูด หรืออาจตอบกลับด้วยความรู้สึก ความทรงจำ หรือภาพในใจของคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตาม แค่สังเกตมัน เช่น ชายคนหนึ่งจินตนาการว่าเงาของเขาคือตัวเขาในเวอร์ชั่นที่เหนื่อยล้าและขมขื่น นั่งอยู่ในห้องมืด เมื่อเขาถามว่ามันต้องการอะไร เขาก็รู้สึกถึงคลื่นความเศร้าโถมเข้ามา ในช่วงเวลาที่สงบนั้น เขาตระหนักว่าความโกรธของเขาไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นจริงๆ แต่มันเกี่ยวกับว่าเขามองข้ามความต้องการของตัวเองมานานแค่ไหน ความเข้าใจลึกซึ้งนั้น ไม่ใช่การเกิดจากการคิด แต่เป็นการเกิดจากการรับฟัง และถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทันที ก็ไม่เป็นไรเลย โลกภายในไม่ได้เปิดออกตามคำสั่ง จงอดทน แค่นั่ง หายใจ และเปิดรับ ที่สำคัญที่สุด อย่าตัดสินสิ่งที่ผุดขึ้น อย่าพยายามแก้ไขเงาของคุณ อย่าโต้เถียงกับมัน แค่ให้พื้นที่กับมัน ให้มันได้พูด เพราะยิ่งคุณรับฟังมากเท่าไหร่ โดยปราศจากความกลัว ปราศจากความละอาย เงาของคุณก็จะยิ่งเริ่มไว้ใจคุณมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งที่มันแบ่งปันอาจทำให้คุณประหลาดใจ มันอาจแสดงให้คุณเห็นว่าคุณยังเจ็บปวดตรงไหน มันอาจอธิบายรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตคุณ หรือมันอาจแค่ขอให้ถูกมองเห็น สักครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้สำคัญมากในการทำงานกับเงา มันไม่ใช่แค่รู้ว่าเงาของคุณอยู่ตรงนั้น แต่คือการเข้าใจว่ามันรู้สึกอย่างไร มันต้องการอะไร และทำไมมันถึงซ่อนตัวมานานขนาดนี้ เมื่อคุณสามารถนั่งอยู่กับเงาของคุณ และรับฟังอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ เมตตา และสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกับตัวเอง และนั่นคือจุดที่การเยียวยาที่แท้จริงเริ่มต้น ไม่ใช่ด้วยการต่อสู้กับเงาของคุณ แต่ด้วยการให้เสียงกับมัน
ขั้นตอนที่ 5 บูรณาการเงาของคุณ ในคำพูดสุดท้ายจากยุงสำหรับวิดีโอนี้เขากล่าวว่า คนเราไม่ได้ตรัสรู้ด้วยการจินตนาการถึงร่างแห่งแสงสว่าง แต่ด้วยการทำให้ความมืดมิดนั้นบังเกิดในจิตสำนึก
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายและอาจเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเดินทางภายในของคุณ นั่นคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับส่วนต่างๆของตัวเองที่คุณซ่อนไว้ ไม่ใช่แค่สังเกตเห็นหรือยอมรับมัน แต่คือการหาวิธีที่ดีกว่าในการใช้พลังงานของมัน เงาของคุณเหมือนส่วนหนึ่งของคุณที่ถูกเนรเทศไปนานแล้ว บางทีมันอาจจะเสียงดังเกินไป อ่อนไหวเกินไป หรือกล้าหาญเกินไปสำหรับคนอื่นที่จะยอมรับ แต่ส่วนนั้นยังคงมีพลังงานที่คุณสามารถใช้ได้ และเมื่อคุณนำมันออกมาสู่แสงสว่าง มันสามารถกลายเป็นหนึ่งในของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น ความโกรธ บางทีคุณอาจเรียนรู้มาว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดี คุณจึงฝังกลบมันไว้ แต่ความโกรธสามารถเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างที่สำคัญกับคุณจริงๆ แทนที่จะระเบิดอารมณ์ หรือหันมันเข้าหาตัวเอง คุณสามารถใช้มันเพื่อพูดความจริงของคุณ กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน หรือยืนหยัดเพื่อใครสักคุณหรือตัวคุณเองได้ นั่นคือตอนที่ความโกรธเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็ง หรือบางทีคุณรู้สึกอิจฉาและพยายามผลักไสมันออกไป แต่ความอิจฉาสามารถแสดงให้คุณเห็นว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง บางทีคุณอาจต้องการเป็นที่สนใจ ได้รับการเห็นคุณค่าหรือเติบโต แทนที่จะติดอยู่กับความอิจฉา คุณสามารถใช้พลังงานนั้นเพื่อลงมือทำ ก้าวไปข้างหน้าและมุ่งไปสู่สิ่งที่สำคัญกับคุณอย่างแท้จริง ยุงเชื่อว่าเราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มากขึ้น เมื่อเราหยุดซ่อนส่วนต่างๆของตัวเอง เมื่อเราถอดหน้ากากและปล่อยให้ตัวเองเป็นจริงๆ ทั้งแสงสว่างและความมืดมิด ไม่มีอะไรน่าอับอายในการเป็นมนุษย์ บางทีคุณหลีกเลี่ยงความขัดแย้งก้าวเล็กๆก้าวแรกอาจเป็นเพียงการพูดว่า ฉันเห็นต่างออกไปนะ ในระหว่างการสนทนาที่สงบ คุณไม่ได้พยายามโต้เถียง แค่กำลังซื่อสัตย์นั่นเอง มันอาจจะรู้สึกแปลกๆในตอนแรก แต่ไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญคือคุณกำลังปล่อยให้เสียงเงียบๆในใจของคุณได้พูด หรือบางทีคุณอาจใช้ชีวิตแบบปลอดภัยมาตลอด แต่มีส่วนที่กล้าหาญในตัวคุณยังรออยู่ ลองแบ่งปันสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา ขอในสิ่งที่คุณต้องการ หรือลองทำอะไรใหม่ๆ ความกล้าหาญนั้นไม่ใช่สิ่งผิด มันแค่ต้องการการอนุญาตจากคุณ ถ้าเงาของคุณรวมถึงนิสัยอย่างเช่น การชอบบงการ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันแค่หมายความว่าคุณสามารถเรียนรู้ที่จะใช้ความเข้าใจลึกซึ้งแบบเดียวกันนั้นในทางที่ดีขึ้น เช่น การตระหนักรู้ทางอารมณ์มากขึ้น หรือรู้ว่าต้องจัดการกับการสนทนาที่ยากลำบากอย่างไรด้วยความใส่ใจ และถ้าคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นผู้นำ นั่นก็ไม่ใช่ข้อบกพร่องเช่นกัน คุณยังสามารถเป็นผู้นำได้ด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยอีโก้ ด้วยความใส่ใจไม่ใช่การควบคุม พลังงานเดียวกันนั้น เมื่อใช้อย่างชาญฉลาดก็กลายเป็นของขวัญ ประเด็นไม่ใช่การแสดงเงาของคุณอย่างไม่ยั้งคิด แต่คือการทำงานกับมัน อย่างช้าๆ และด้วยความตระหนักรู้ นั่นคือความหมายของการบูรณาการ ไม่ใช่แค่เข้าใจเงาของคุณในความคิด แต่คือการหาวิธีที่อ่อนโยนและปลอดภัย ที่จะปล่อยให้มันปรากฏตัวในชีวิตจริงของคุณ คุณไม่ได้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์ด้วยการกลายเป็นคนอื่น คุณกลายเป็นคนที่สมบูรณ์ด้วยการเป็นตัวตนที่คุณเป็นจริง ๆ มากขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดติดตาม playlist ปรัชญาชีวิต Philosophy of Life และสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมที่จะช่วยให้คุณพบกับความสำเร็จและความสุข โดยใช้ภูมิปัญญาทางปรัชญาที่สวยงาม อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ